เฮ็ดเนี่ยจะเห็นวะ
ตัวค่ะ
กินหมูกระทะด้วยพี่น้อง
อีกเดียว
ได้สิไม่ได้จะทำเหรอ ได้ตอนไหน
ไม่อ่าน <laughs> ไม่อ่านยโส
กูเลยก็ได้อ่านที่ตัว
เนี่ย
ใคร
มันมันชอบไป หาพูดกินฟรีนะมัน งานวัด
พูดกินฟรีเหมือนไอ้พลอยเลยค่ะที่เรียนเกิดมาเป็นคู่กัน กับนายอ่าน
พอกีตาร์สวยแล้ววันนี้
<laughs>
สั้นสั้นไปนิดหน่อย
ต้นเดียวเลยเหรอ เอาเอาลักเลย แซ่บเลย โอ้มันบ้างเต็มนึงมันเอามาซับสนอยู่
เส้นก็มีหน่อยแต่ว่า
พี่เด็กค่ะเรื่องกู
โอ้ ไม่เนี่ย
ไปเพื่อนแน่ไปเพื่อนแน่
เสร็จมานะ
น้ำอีกคน อันนั้นเป้าบอก
อันอันน่ะเปาหรือแบบซี่ เปาหรือแบบซี่
อีพลอย
เป่าเป่า
เอาลองเรียกพลอยด้วยคำว่าอีคำคำว่าอีได้เลยเหรอครับ
เปิดเปิดได้อีกที
อ่ะ
มันหูหนวก
อ่ะ
ก็เลย
เอาบริบอกด้วยพลอย
ค่ะเอาไหม
ใส่น้ำลงอีกไหม ใส่ผักลงอีกไหม
เจ้าบุตรเหตุให้กินเร็วค่ะฉันจะอิ่ม
มันเปล่า มันไม่ทันไฟอ่ะไฟมันแรง
เอา เสิร์ฟเอา
เอาอีกขออีกสองโลค่ะ
ไปอีก จะเข้าวุ้นเส้น พี่เด่นมันอับปีแล้วค่ะมันทานไปไม่ไล่ชอบกินมันคือหัวไหน
ต่อไปเขาจะกินน้ำเนี้ย
ก็มามันสุกแล้วนะมันจะไม่กิน
เหนียว
อันข้าวโพด
เอาบ้าไม่กินหรอ
ไม่เห็นกูชอบกิน
โอ้เพลงนี้
แต่ละเพลงแบบ
อ๋อ
ที่หอยโป้ครับ
ถ้าลง YouTube นี่ก็ติดลิขสิทธิ์ตัวนี้มีเพลง ขอบคุณนะครับ ชมพู่ผ่านไปเลย
ทานแล้ว
วันจันทร์เจอกันอีกหนูก็เอาให้เหมือนเดิม
คนใจดีพวกเจ้าหลายแหละพวกเจ้าต้องเจอคนหลายๆคนครับ
แล้วผู้อ่ะผู้ต้องเขียนในสไลด์ไปทุกอย่างเลยผู้ก็ไปยืนอ่าน
เออ แมนถูกต้อง มันหล่นอ่ะ มันหล่นอะไร
ไปยืนเอาเลยเด้
ไม่สอบสอบบอก คุณก็คุณคุณก็ไปสอบของคน ไม่ใจ
นี่คนนี้พี่เส้นดี แผลเก่ง
หนูจะไปติวกับเขาอยู่ค่ะคืนวันอาทิตย์วันจันทร์ไปเลย
มีความแผล
<laughs> เอาเราต้องเอาตัวรอดยังไง
ได้เอาได้เอาไป เอาไปชมอยู่ในแผนก เพราะว่าผมว่าทำความสะอาดเก่งล้างห้องน้ำได้
ไม่ได้โทษเรื่องงานเนี่ย
ค่ะ
วันนี้ของกูเป็นกรรมการ
เป็นเลย โอ้ยเฮีย จ่ายดิตักมาตักมา
ก็เป็นกรรมการใช่ไหม
ตายแล้ว
ตายยังเจ้าตายอยู่บ่ บ้านตายบ่สอบบ้านตายบ่สอบมาตัดน่ะ
ไม่ตายค่ะ
เอาบ่ได้สอบ
ไม่ได้หรอก
มีคนถามหาบาท
ใครคะ
ในการโรงแรม
ตะวัน
ทำให้ไอ้บาทไอ้บาทเห็นไหม
ไม่เคยมีใครเรียกหนูอายคน
ของการโรงแรมไงที่ไปเที่ยวโรงเตรียมกัน
ใครคะ
ตะวันเหรอ
ทิ้งเหรอ
จริงเหรอ